สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทิศทางแนวทางของการปฏิบัติธรรม แล้วก็แนวทางของพุทธศาสนา หรือว่าสิ่งที่เราจะเรียกกันว่าช่วงเปลี่ยนของยุคนะคะ จาก 2,500 ปีก็จะไปถึงยุคที่ 3,500 นะคะ ในช่วงที่เป็นเรื่องของเทวดานะคะ ที่ท่านจะมาทำหน้าที่ดูแลพุทธศาสนาในยุคกลางนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนกับว่าการลงมาเกิดของท่านเนี่ย จะลงมาในลักษณะไหน ซึ่งเราก็งงว่า <coughs> คนมีบุญใช่ไหม มาเกิดลงในครรภ์ก็มี ลงมาเกิดในแบบว่าการย้ายจิต ไม่ลงครรภ์น่ะ ก็คือเหมือนกับว่าถ้าร่างนั้นน่ะตายแล้ว จิตอีกองค์หนึ่งก็มาลง เหมือนหลวงพ่อโอภาสี <coughs> หลวงพ่อหลายๆพระองค์นะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือการแฝงเข้าร่างเหมือนผู้ที่ มีองค์ทั้งหลายนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าให้ไปรับขันหรืออะไรนะคะ ถ้าจะมาก็คือมาเองไม่ต้องไปรับขันให้เสี่ยงกับขันผีขันอะไรนะคะ แล้วก็ ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเข้าถึงก็จะเข้าถึงจิตเดิมแท้ ความสามารถหรือว่าญาณวิเศษต่างๆก็จะมานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าร่างเปิดจิตเปิดแล้วอะ กำลังหรือพลังงานที่เราน้อมเข้าสู่กระแสพระนิพพานเนี่ย หรือว่าบุญบารมีเก่าๆเนี่ย มันก็จะเปิดเราสามารถน้อมไปใช้ได้นะคะ ก็เหมือนกับความรู้ของเราเนี่ย ไม่ต้องนึกอะไรมาก 2บวก2เท่ากับ4เนี่ย มันก็รู้ได้ไงใช่ไหม เหมือนกับว่าไม่ต้องมานั่งเขียนทีละตัว ไม่ต้องมานั่งนับมือแค่นึกเอามันก็ขึ้นมาแล้วเงี้ยนะ แล้วก็ อยากอธิบายเรื่องร่างอวตารนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยสับสนแล้วก็งงงวยว่า เอ้า ทำไมมีเรื่องของพระอริยะเจ้าที่ท่านปรินิพพาน หรือว่าท่านเป็นพระอรหันต์และท่านบรรลุธรรมแล้วเงี้ย ไปพระนิพพานแล้วทำไมถึงยังมีแบบว่าองค์หลวงปู่องค์นั้น องค์หลวงปู่อันนี้ ก็ต้องบอกว่า ถ้าสายหลวงปู่ หลวงปู่ดูหรือว่าหลวงตาม้านะคะ สายพระโพธิสัตว์จะเข้าใจ หรือว่าผู้ที่ศึกษาในเรื่องของมหายาน พระโพธิสัตว์ ตันตรยานอย่างนี้นะคะ วัชรยาน เป็นสายที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามีพระมหากัสสปะนะคะ แล้วก็พระอานนท์นะคะ ซึ่งได้ธรรมะตัวนี้ก็คือเรื่องของจิตสู่จิต หรือว่า การน้อมกำลังเข้าสู่กระแสพระนิพพาน เหมือนเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์ ส่งความบริสุทธิ์ให้กับบุคคลที่สอง บุคคลที่สองสามารถรับได้ เพราะมีฐานบารมีเก่า ในเรื่องของทานศีลภาวนา ตบะบารมี บารมี10ทัศซึ่งเต็มแล้ว ก็ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่ามาบวชปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิแล้วได้บารมี10ทัศเลยนะ มันต้องไต่ระดับกันมาตั้งแต่อดีตชาติสะสมกันมา ไม่ใช่นั่งหลับตาแล้วได้ชาตินี้ ต้องทำดีด้วยนะคะ ผู้ที่บอกว่าบวชเลยปฏิบัติเลยบางทีก็มืดตื้อมึนตึ๊บ ไม่สามารถเข้าสู่ความบริสุทธิ์สว่างได้ เพราะไม่ได้มีการฟอกจิตฟอกใจมาตั้งแต่เบื้องต้นคือทานศีลภาวนา ในผู้ที่สามารถบรรลุธรรมได้ฉับพลันนั้นคืออะไร ก็ต้องบอกว่าสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติวาสนาจะได้เป็นผู้บรรลุธรรมในฉับพลัน พอมาเจอกับพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าให้ละนันทิ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน อ๋อ ไม่ยึดไม่จับไม่คิด ละออกหมดเข้าสู่กระแสพระนิพพาน เพราะพระพุทธเจ้ามีพลังมาก กระแสความสุขความบริสุทธิ์ไหลเข้าสู่ใจของเขา เขาทราบแนวทางนี้แล้วเขาก็บรรลุธรรมโดยฉับพลัน อันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้ที่บรรลุธรรมแบบไวโดยที่ไม่ต้องมาทำความดีไล่เรื่องทานศีลภาวนา โดยพื้นจิตพื้นใจแล้วเขาเป็นผู้มีบุญมาแต่เก่าก่อน ก็คือเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรมมา พอมาเจอกับพระพุทธเจ้า ความบริสุทธิ์ของเขาก็มีอยู่แล้ว หลักธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ส่งต่อให้ได้โดยง่าย ธรรมะบริสุทธิ์หรือว่าทานศีลภาวนา มันหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวคือ เอตทัคคะ คือความเป็นหนึ่งใจเป็นหนึ่งใจตั้งมั่น พอกระแสพระนิพพานเข้าสู่ก็เลยน้อมนำไปสู่เส้นทางของพระนิพพาน มันก็เลยบริสุทธิ์ แต่ว่าที่สงสัยว่าเรื่องของหลวงปู่แต่ละพระองค์เนี่ยที่ท่านปรินิพพานไปแล้วทำไมท่านถึงได้ มีร่างหรือว่ามาสื่อสารอะไรได้ทำไมยังมีอยู่ ก็ต้องบอกว่า เรื่องของพลังงาน มีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคต หรือว่าปัจจุบัน ไม่มีกาลเวลานะคะ เรื่องของพระนิพพานหรือว่าพลังงาน พระอาทิตย์หรือว่าแสงที่เราเห็นในปัจจุบัน ไม่ได้เกิด ให้เราเห็นในปัจจุบันวินาทีนี้ แต่แสงสว่างนั้นส่องมาในอีกแสนแสนกัป คือส่องมานานแล้วแต่เราเพิ่งเห็นก็มี หรือที่กำลังส่องแต่เราก็ยังไม่เห็นก็มี อันนี้เป็นเรื่องของผู้ที่รับรู้ได้ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในปัจจุบัน พลังงานในอดีต เป็นเรื่องของพลังงานจิตนะคะ ซึ่งสามารถรับรู้ได้ เราอยู่ตรงนี้ทำไมเราถึงไปรับรู้เรื่องอดีตชาติได้ เราอยู่ตรงนี้ทำไมเราไปรับรู้ถึงเรื่องอนาคตได้ อันนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะคะ ไม่ใช่เราเอาตัวไปอยู่ในอดีต หรือว่าไม่ได้เอาตัวเราไปอยู่ในอนาคต มันเป็นเรื่องของพลังงานจิต แล้วแต่ละคนก็มี ญาณรู้ญาณเห็นไม่เท่ากัน บางคนสามารถคุยได้แต่ไม่เห็น บางคนสามารถได้ยินแต่ไม่สามารถโต้ตอบได้ บางคนเข้าใจแต่ไม่สามารถเข้าถึง บางคนเข้าถึงได้แต่ก็ไม่รู้อะไรเลยก็มี ฉะนั้นเรื่องของพลังงานหรือว่าหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้มาลงเป็นเรื่องของพลังงานนะคะ ที่เขาเรียกว่าญาณบารมี ซึ่งมีสายสัมพันธ์กัน สามารถสื่อกันได้เหมือนสายแลนสายลิงก์สายโทรศัพท์ เสาอากาศสายสัญญาณวิทยุทั้งหลายนะคะ เราก็ระลึกถึงผู้มีพระคุณในอดีต ไม่ว่าจะเป็นบรรพกษัตริย์ บรรพบุรุษ วีรชนทั้งหลาย ที่หลั่งเลือดเนื้อ หรือว่าช่วยเราในอดีต เราระลึกถึงท่าน เราก็จะรู้สึกขนหัวลุก หรือว่าทุกครั้งที่เรายืนเคารพธงชาติ หรือว่าได้ยินเสียงเพลงชาติ หรือว่าเพลงสรรเสริญ ก็จะได้รับพลังงาน เหมือนกับว่าเราน้อมไปถึงพระพุทธเจ้านี้นะคะ สมมุตินะคะ เราก็จะระลึกถึงความปิติความสุข ซึ่งเราบอกได้เลยว่าผู้ที่เป็นวีรชนหรือว่าผู้ที่หาญกล้าทั้งหลายที่เสียสละเลือดเนื้อ ท่านไปดี คือท่านได้ไปสู่พระนิพพาน และได้เป็นเทวดาชั้นสูง หรือที่เขาเรียกกันว่าพระสยามเทวาธิราช อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเทวดาผู้มีหน้าที่ดูแลประเทศชาตินะคะ ก็ถ้าเกิดเราน้อมถึง อย่างเงี้ย แล้วผู้ที่ มีบุญบารมี <coughs> สามารถสื่อสารกันได้ รับรู้พลังงานได้ ก็จะมีอาการขนลุก หรือว่ามีอาการ อะไรปิติอะปลื้มปิ่มอะไรเงี้ย น้ำตาจะไหลบางทีก็เป็นอาการปิติในฌานชั้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนผู้ที่ เป็นทหารกล้าแล้ว ยังเป็นเหมือนกับว่า จิตวิญญาณที่เล่ร่อนอยู่นั้นก็มีจิตวิญญาณชั้นสูงก็มี แต่คนที่เป็นทหารแล้วตายอย่างเงี้ย แล้ว คือเขาเรียกว่าจิตสุดท้าย จิตสุดท้ายเนี่ย มันจะมีติดเรื่องของความยึดโยงอะค่ะ เหมือนกับว่าคนที่ทำบุญตักบาตรหรือว่าถวายสังฆทาน หรือว่า ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างวัด สร้างพระประธาน มีจิตยึดในความดี หรือว่ามีจิตยึดในแค้นอาฆาตที่สุดท้ายอันนั้นนะคะ จะทำให้เขารับวิบากที่ไม่ดี การยึดติดในความแค้นความโกรธอาฆาตก็จะเป็นฝ่ายอสุรกายนะคะ ฝ่ายที่เร่าร้อน ส่วนจิตสุดท้าย ถ้า ยึดอยู่กับความดีคือตายเป็นตายขอรักษาชาติให้ได้ยิ่งชีพอะไรเงี้ย ความรู้สึกเสียสละอันนั้นนะคะจะทำให้เขาไปเป็นเทวดา ความเสียสละที่ไม่ยึด อะไรก็คือขอให้ได้ช่วยก็ยังเป็นเทวดาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่บรรลุซึ่งพระนิพพานแต่ก็ยังเป็นเทวดาอยู่ แต่ความรู้สึกที่ว่า มึงฆ่าพ่อกูฆ่าแม่กูมึงตาย อันนั้นแหละจะกลายเป็นความแค้นอันยิ่งใหญ่ แล้วก็จิตสุดท้ายของเขาเนี่ยก็จะได้ไปเป็นพวกอสุรกายเปรตวิสัยอยู่แถวนั้นนะคะ เพราะความแค้นยึดโยงหรือว่าอาจจะตกนรกได้ แต่วีรชนส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับการคุ้มครองไม่ให้ตกนรกในชาตินั้น แต่ว่า จิตสุดท้ายอะค่ะ ถ้าเขาระลึกถึงเรื่องความดีหรือว่าความเสียสละก็จะได้เป็นเทวดา แต่ถ้าระลึกว่ามึงฆ่าพ่อกูฆ่าแม่กูมึงตายอะไรเงี้ยคำนั้นนะคำสุดท้ายหรือว่าจิตที่ฝังลึกในตนนั้นจะทำให้เขาเป็นเปรตอสุรกายได้ แล้วผู้ที่ ทำบุญตักบาตรนะคะ หรือว่าสร้างวัดสร้างโบสถ์อะ ที่มี คนบอกว่าก่อนตายให้ระลึกถึงความดีแล้วจะได้ไปสวรรค์ อยากตักบาตรอีกจะได้ไปสวรรค์ จะตึง หมดลมหายใจปุ๊บ ไปยืนตักบาตรอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ใช่เทวดานะ เป็นเปรตนะ เพราะความอยากเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นกับใครนะ แม้แต่เป็นความดีนะ จะเป็นเปรตเลยอะคือตอนกลางวันน่ะ เขาจะเป็นเทวดา ส่วนตอนกลางคืนเขาจะเป็นเปรต ฉะนั้นช่วงที่เขาจะมาลุกขึ้นมาตักบาตรเนี่ย เขาจะมาตอนตีสี่ตีห้า แล้วก็ มาตักบาตรอยู่อย่างนั้นน่ะ จนกว่าเขาจะมีสติตื่นขึ้นจากความฝันน่ะ คือระลึกรู้ได้ว่าไม่ควรจะยึดโยงหรือว่าได้รับบุญหรือว่าหมดวิบากกรรมเก่าของเขานะคะ เรื่องเกี่ยวกับสติสัมปชัญญะก็คือเรื่องของทำทานทานอย่างเดียวเลย แต่ไม่มีสติสัมปชัญญะ ไม่ได้ฝึกวิปัสสนาญาณเข้าถึงตัวปัญญาที่ว่าจะละแม้แต่ความดีเราก็ต้องละตัวนี้นะคะ คือผู้ที่ติดความดีเนี่ยแล้ว ไม่ได้ไปสวรรค์หรือว่าไม่ได้เข้ากระแสของพระนิพพานมีเยอะมาก ไปดูตามวัด ผู้ที่ไปบวชปฏิบัติธรรมนะ ไปนั่งพิงเสาพิงอะไรเนี่ย เดี๋ยวมีเรื่อง ก็คือ จะมีเหมือนกับว่าเจ็บหลังเจ็บบ่าเจ็บคอเจ็บไหล่คือคนที่ไปทำบุญเสาหรือว่าโบสถ์อะไรเนี่ยเขาจะมีแบบว่าไปเฝ้าวัดอยู่เลย เพราะว่าจิตสุดท้ายเขาได้แบบว่า เสาของกูอะไรเงี้ย แล้วก็ไปคอยชื่นชมยินดีเนี่ย ฉันช่วยสร้างวัดเนี้ยเสร็จอะไรเงี้ย ภูมิใจ แล้วตอนทำนี่ก็ทำด้วยจิตที่แบบว่า อยากได้หน้าอะไรเงี้ย ถ้าฉันทำแล้วก็จะได้มีชื่อฉันอยู่ในเนี้ย ยึดติดในบุญเสาของฉัน หลังคาโบสถ์วัดเนี้ย ฉันทำมา100แผ่น ชื่อฉันอะไรเงี้ย ไปกี่ทีก็ชื่นชม โบสถ์เนี่ยฉันสร้างสวยจัง ฉันทำมา อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอตายจิตสุดท้ายก็ระลึกถึง ฉันทำดีมาตั้งเยอะ โบสถ์ของฉัน ระลึกถึงโบสถ์หลังนั้นปุ๊บ ทั้งที่มันเป็นความปิติมีความสุขนะ แต่มันเป็นความยึดนะ ยึดในความดีค่ะ คือตอนเช้านะ ก็ไปเสวยความเป็นทิพย์ในวิมาน แต่ตอนกลางคืนน่ะ เพราะมีมลทินในการทำบุญอย่างเงี้ย ไปเกิดเป็นเปรตค่ะ เฝ้าอยู่ ไปนั่งลูบกระเบื้อง นั่งลูบพื้น นั่งลูบหลังคาอะไรเงี้ย คนที่มาทำบุญตักบงตักบาตรหรือว่า มาทำสังฆทานที่วัดนั้นน่ะ เขาจะได้รับส่วนบุญ 25-50% ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาในวัดนะคะ เขาก็จะได้เสวยสุขความเป็นทิพย์อยู่ในชั้นเทวดา จนกว่ากระเบื้องหรือหลังคาพวกนั้นนะคะ จะเป็นผุยผง เขาก็คือเหมือนกับว่าไม่มีคนเข้ามาใช้สถานที่นี้ละ คือก็บุญของเขาก็จะหมด แล้วเขาอาจจะต้องตกนรกนะคะ ก็คือหมดบุญแล้วก็ต้องตกนรก ก็คือไปชดใช้วิบากกรรมในเรื่องที่มีความยึดโยงติดในความดีตัวเนี้ย โลภโกรธหลงพวกเนี้ยจะพาลงอบายหมดเลยนะคะ แล้ว คนที่นั่งปฏิบัติธรรมเนี้ยก็จะต้องให้บุญเขาเนี่ย 25% คือเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของ พลังงานจักรวาลเนี่ย เหมือนกับ พระอาทิตย์นะคะ ที่ให้แสงสว่างแก่โลก โลกอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่นะ ดาวเคราะห์ที่ รับได้หรือว่าสามารถเรืองแสงได้ก็จะได้รับพลังงานแสงสว่างจากพระอาทิตย์ด้วย ฉะนั้นเรื่องบุญก็คือแสงสว่าง บุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะได้รับบุญในส่วนนั้นๆด้วยเป็นอัตโนมัติ ถึงแม้เราจะมีพลังบุญในแต่ละวัน แต่เราก็ต้องเผื่อแผ่ให้กับชาวบ้านชาวช่องเขาด้วย เหมือนกับเสือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่างนี้นะคะ การกินของเราเนี่ย เรากินอย่างเดียวแล้วเราไม่ให้อ่ะมีไหมคะ เรารับอย่างเดียวเราไม่ให้มีไหมคะ มีแต่รับได้ให้ได้ ถึงจะเรียกว่าเป็นวัฏจักรวงเวียนของจักรวาลก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ หมุนวน วนวนกันไปวนกันมา จนกว่าจะเข้าสู่กระแสพระนิพพาน